ต่อไปนะครับเป็นส่วนประกอบของกรวย ส่วนประกอบของกรวยเป็นยังไงบ้าง ส่วนประกอบของกรวยก็คือคล้ายๆวิธีการ สังเกตนะครับ กรวยจะเป็นรูปทรงที่มีลักษณะก็คือแตกต่างจากพีระมิดก็คือฐานเป็นรูปวงกลม จุดยอดไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และก็มีเส้นต่ออันใดเป็นขอบ บนขอบฐานเนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรง ก็สังเกตนะครับ จากพีระมิดเนี่ยเช่นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม จัตุรัสเนี่ย แตกต่างกันตรงไหนสองรูปนี้พีระมิด อันนี้เป็นรูปพีระมิด แตกต่างกันตรงที่มีฐาน พีระมิดมันจะมีฐานเป็นรูปเหลี่ยม แต่ กรวยก็คือ มีฐานเป็นรูป วงกลมนั่นเอง และที่สำคัญคือ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญคือพีระมิดต้องเป็นฐานเป็นรูป หลายเหลี่ยม ส่วนกรวยฐานต้องเป็นรูปวงกลมเท่านั้น นะ ส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่เราสังเกตนะครับว่าจุดยอดเนี่ยมันมีเหมือนกัน ส่วนสูงตรงก็มีเหมือนกัน แต่สูงเอียงกับสูงเอียงของพีระมิดเดี๋ยวจะบอกลักษณะทีหลัง ส่วนประกอบของกรวย ส่วนที่1คืออะไร ส่วนที่1ก็คือ เวลาเราดูนะครับ ดูยอดแล้วดูฐานก่อน 4 ก่อนนะ 4 ก็คืออะไรเอ่ย ฐาน นี่ครับ นี่คือฐาน ส่วนต่อมาล่ะ เราก็มาดู ยอด นะครับ อันนี้ยอด ส่วนที่ ต่อมาจากที่ยอดเชื่อมตรงตั้งฉากกับฐานเราเรียกว่า สูงอะไรเอ่ย สูงตรง อ้าว แล้วคราวนี้สูงตรง เราสังเกตนะครับพีระมิดกรวยสองรูปนี้มีแตกต่างยังไง กรวยด้านซ้ายมือเราเรียกว่า กรวย ตรง ด้านขวามือเราเรียกว่า กรวย เอียง ข้อประกอบต่อมา หมายเลข2นะคืออะไร ก็คือเขาเรียกว่าเราก็เรียกว่าสัน แต่ข้อที่3ตัวนี้สังเกตมันคล้ายๆเส้นสูงตรงนะครับ แต่มันเป็นจากจุดยอดเนี่ยเห็นไหมครับลองดูกรวยเอียงนะครับ จุดยอดลงมา ที่จุดกึ่งกลางของฐาน มันจะไม่ใช่ถ้ามันกรณีเป็นกรวยเอียงเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นสูงตรงละเพราะว่ามันเบี้ยวนะครับมันเอียง เพราะฉะนั้นเรานี้เรียกว่าแกนของ ของกรวยนั่นเอง ในกรณีของเป็นกรวยเอียงเนี่ยมันก็จะมีสูงตรงอยู่ข้างนอกก็คือหมายเลข6ตัวนี้สูงตรง ถ้าเป็นกรวยตรงสูงตรงกับแกนของกรวยก็จะอยู่ในเส้นเดียวกัน คราวนี้มาดูด้านขวามือนะครับมีฐานแล้วมียอดเราก็หามาเป็น สูงตรง ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย สูงเอียง ส่วนสุดท้ายเส้นนี้คืออะไรเอ่ยก็คือเขาเรียกว่ารัศมี ของ ฐานนั่นเอง ส่วนประกอบนะครับ เราลองทำก่อนเนาะ อันนี้รูปที่1เป็นกรวยชนิดใด กรวยตรงกรวยเอียง กรวย ตรงหรือเอียงเอ่ย ลองดูนะ1เป็นกรวย ตรง2เป็น กรวยเอียง ทำไม เพราะแกนเนี่ยข้อแรกแกน ของกรวยเป็นเส้นเดียวกันกับ ส่วนสูง ส่วนรูปกรวยเอียงแกนของกรวย คนละเส้นกับส่วนสูง จุดที่1เราเรียกว่าอะไรเอ่ยเราเรียกว่า ยอด จุดที่2เราเรียกว่า สัน จุดที่3เราเรียกว่าแกน ของ กรวย จุดที่4ก็คือ ฐานจุดที่5คือ ส่วนสูง หรือเราเรียกว่า สูง ตรง จุดที่6ก็คือ ของเส้น ของรูปนี้นะครับของกรวยเอียงก็คือ สูงตรงด้วยเช่นกัน ฐานของกรวยมีลักษณะเป็นยังไงเป็นรูปวงกลม ยอดกับฐานของกรวยมีความสัมพันธ์ยังไง อยู่ บน คนละ ระนาบ